ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่อง กัมมัสสกตาสัมมาทิฏฐิ คือปัญญาเห็นชอบในกฎแห่งกรรม ก็มาถึงช่วง เป็นการขยายความในกรรมสิบสองประการ โดยเฉพาะ ประเภท ความหนักเบาของกรรม ลำดับการให้ผลของกรรม ที่ท่านจำแนกไว้เป็นสี่ประสี่ระดับนะฮะ ระดับหนึ่งคือกรรมที่นำเรามาเกิด ประการที่สองกรรมที่มาอุปถัมภ์กรรมซึ่งนำเรามาเกิด หมายความว่าถ้า กรรมดีนำเรามาเกิดกรรมดีก็มาอุปถัมภ์กรรมชั่วนำมาเกิดกรรมชั่วก็มาซ้ำเติม ให้ชั่วมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีกรรมประเภทหนึ่งที่เข้ามาเบียน ตัวผลของชนกกรรมเช่นสมมติว่ากรรมชั่วนำมาเกิด กรรมนี้ก็จะมาลดความ เดือดร้อนให้น้อยลง หรือว่ากรรมดีทำมาเกิดนำมาเกิดอยู่ดีมีสุข ก็ กรรมชั่วก็มาบั่นทอนให้ลดน้อยลงไป ในกระบวนการตรงนี้ถ้าเราไปมองอีกชุดหนึ่งนะฮะ ชุดของ สมบัติวิบัติสี่ประการ สมบัติ เช่นว่าคติเนี่ยสถานที่เราเกิดสกุลที่เราเกิดครอบครัวที่เราเกิดท้องถิ่นที่เราเกิด ตลอดถึงภพชาติที่เราเกิด มันเป็นปัจจัยเสริมหรือว่าเป็นปัจจัยที่จะบั่นทอน เช่นสมมติว่าตระกูลของเราเป็นตระกูลที่มั่งคั่งทางเศรษฐกิจทางสังคมทางการเมือง ทางการศึกษา เราก็ได้สภาพแวดล้อมที่เกื้อกูล ก็แสดงว่าคติมันสมบัติ แต่ทีนี้รูปร่างเราเป็นยังไงสุขภาพพลานามัยเราเป็นยังไงวุฒิภาวะเราเป็นยังไง เอ่อ ไอ คิว อี คิว อะไรต่ออะไรของเราเป็นยังไง มันจะบวกหรือลบนะถ้าดีมันก็เป็นสมบัติถ้าไม่ดีก็เป็นวิบัติ และยุคสมัยที่เราเกิด เราเกิดในยุคสมัยตรงไหน มันจะเกื้อกูลต่อคุณสมบัติของเราหรือไม่หรือว่าเป็นการ บั่นทอน และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการประพฤติปฏิบัติของเรา เขาเรียกประโยคะ การกระทำของเราการประพฤติตนของเราการศึกษาของเราความรู้ของเราความคิดของเรา ความสามารถจะถึงทักษะเป็นความชำนิชำนาญของเราแล้วก็พื้นฐานทางคุณธรรมของเรานี่เป็นยังไง นะถ้าดีมันก็เป็นสมบัติถ้าไม่ดีมันก็เป็นวิบัติทีนี้มนุษย์เราเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยให้มันสมบูรณ์พร้อมหมดทั้งสี่อย่างเนี่ยมันหายาก มีสุภาษิตสันสกฤตเขากล่าวไว้ พระเทพเจ้าสามองค์นั้นจะไม่สถิตร่วมกันในบุคคลคนเดียวกัน คนใดที่เทพเจ้าทั้งสามสถิตร่วมกันได้คนนั้นก็คือยอดของคน นั่นคือเทพเจ้าแห่งความดีเทพเจ้าแห่งความงามเทพเจ้าแห่งปัญญาสำนวนแขกหน่อยนะ หมายความว่าคนคนหนึ่งเนี่ย จะมีคุณธรรมสูงมีรูปร่างสง่างามแล้วก็มีปัญญาเฉียบแหลมเนี่ยอยู่ในคนคนเดียวกัน จะหายากยิ่งกว่าปีนบันไดสวรรค์ เพราะคนเราที่สมบัติสมบูรณ์หมดเลยเนี่ยนะ คือสถานที่เกิดสกุลที่เกิดครอบครัวที่เกิด ก็ดี รูปร่างหน้าตาก็ดีสง่างามเป็นผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามยุคสมัยนี้เอื้อ ต่อการพัฒนาการต่างๆแนวโน้มพื้นเพจริตอัธยาศัยฝ่ายดีแล้วก็เพิ่มพูนความดีขึ้นไป นะทำความดีถูกที่ทำความดีถูกการทำความดีถูกคนทำความดีถูกดีทำความดีพอดีมันก็ไปกันนะเป็นมังกรติดปีกได้ แต่ถ้าเราจำแนกดูเนี่ยคนประเภทนี้จะน้อย มันความสลับซับซ้อนในกฎของกรรมความสลับซับซ้อนในความเป็นสังคมเนี่ย มันเป็นมีส่วน ในการส่งเสริมในการบั่นทอนในการบีบคั้นก็แล้วแต่นะฮะ ทีนี้ถ้าหากว่ากรรม กรรมประเภทตัวเนี้ย มันก็มีกรรมประเภทหนึ่งขั้นขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นกรรมที่ มีอิทธิพลใหญ่บาปก็ได้บุญก็ได้นะ คือมาล้างผลของ กรรมที่นำมาให้เกิดแล้วก็ให้ผลเสียเองก็เรียกว่าอุปฆาตกรรมคือกรรมที่ทำหน้าที่ฆ่ากรรมเกิดกรรมที่นำมาเกิด มันสามารถพลิกผันคนจากสูงมาสู่ต่ำจากต่ำไปสู่สูงแบบ พลิกฝ่ามือได้นะฮะ แต่ว่าคนประเภทนี้ยิ่งน้อยใหญ่ ลองสังเกตว่าเหมือนคนอย่างอะไรล่ะตัวอย่างของเราเนี่ยพระเจ้าตากสินเนี่ย คือถ้าพระราชประวัติของพระองค์ท่านเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเราจะเห็นว่าการพลิกมาเป็นลูกบุญธรรมของพระเจ้าพระยาจักรีเนี่ยคือการพลิกผันอย่างแรงมาก แล้วก็ทำให้ท่านก้าวหน้าได้รวดเร็ว ก็อายุเพียงยี่สิบกว่าๆก็ได้เป็นเรื่องหลวงยกบัตรแล้ว ถามว่าถ้าสกุลอยู่ที่เดิมนะฮะสกุลอยู่ที่เดิม อยู่กับนายไหหองเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ไม่ได้พลิกผันอย่างนั้น หรือว่ามีคนอีกคนหนึ่งดอกเตอร์อัมเบกาของ อังกฤษและของอินเดียเนี่ยฮะเราจะเห็นว่าก็มีความพลิกผันอย่างแรง คือกลายจากเด็กวรรณสูตรเนี่ยอยู่ในการอุปถัมภ์สนับสนุนของมหาราชา ก็ทำให้สามารถศึกษาเราเรียนยกสถานะตัวเองขึ้นไปเป็นด็อกเตอร์เป็นปริญญาโทหลายปริญญานะปริญญาเอกก็ประมาณ สองสาม ปริญญา แล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่า เบื้องหลังชีวิตมนุษย์เนี่ยมันมันมีอะไรอยู่ พุทธศาสนาก็เรียกว่าบุพกรรม นะกรรมเก่าดีไม่ดีไม่รู้นะก็แล้วแต่ แต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยถ้าเขาแรงแล้วเขาออกมาในรูปของการทำลายไปตรงกันข้ามได้ ทีนี้เราก็พูดถึงประเภทที่การให้ผลก่อนหลัง นะกรรมที่ให้ผลก่อนก็คือกรรมที่หนักเป็นกุศลก็ได้กุศลก็ได้ ทีนี้กรรมอย่างหนึ่งมันไม่หนักหรอกแต่ว่ามันอยู่ใกล้คล้ายๆกับท่านอุปมาว่าเหมือนกับโคอยู่ใกล้ประตูคอกเนี่ยพอก็เปิดประตูคอกมันก็ออกได้ก่อนนะทั้งที่มันขากระเพก พวกนี้จะให้ผลก่อนแต่จะให้ไม่นานนะ ให้ไม่นานท่านบอกว่ามันเหมือนกับข้าวสารเราหนึ่งทนานที่เราใส่ไว้ในฉางหลวงเนี่ยมันนิดเดียวนะ มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมา มีตัวอย่าง มีตัวอย่างเป็นความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐีคนหนึ่งในสมัยพุทธกาล ก็ เป็นอุบาสกนะในตอนหลังเป็นอุบาสกแล้วสร้างวัดสร้างวาถวายพระพุทธเจ้า แต่ว่าชาติก่อนในติดติดกันสามช่วงระยะมันไม่ยาว คือว่าท่านเกิดมาเป็น คนก็มีฐานะดีพอสมควรแต่ว่าเกิดทุกข์ทุกขิกภัยมันเกิดระบาด ในสมัยโบราณเขาเรียกว่าทำลายฝาเรือนหนีไปคือหนีออกทางหลังบ้าน คือเจาะฝาเรือนออกแล้วก็หนี ก็มากันพ่อแม่ลูกผัวผัวเมียกับลูกนะผัวเมียกับลูก แล้วก็ลูกก็เปลี่ยนกันอุ้ม ข้าวปลาอาหารต่างๆมันก็หมดอยู่ในเส้นทางแล้วในที่สุดก็ ปล่อยลูกตาย คืออุ้มไม่ไหวนะฮะอุ้มไม่ไหวไม่ได้เจตนาฆ่าลูกหรอกมันอุ้มไม่ไหว วางลูกเอาไว้ กลับมาอีกเที่ยวหนึ่งจะมาเอาไปก็ปรากฏว่าลูกตาย แล้วตัวเองก็ไป ถึงบ้านของ นายโคบาลคือคนเลี้ยงโค อารามที่มันหิวอะ อะไรมันก็ดีไปหมด มันมีใจชื่นชมในตัวสุนัขแม่สุนัขเนี่ย มันกินอาหารที่คลุกด้วยน้ำนมอย่างดีเลยข้าวอยากข้าวมาทุพยาธิคลุกอย่างดีเลย แกเป็นคนแท้ๆไม่มีโอกาสกินก็นึกพอใจ แล้วตกลงก็นายโคบาลก็เลี้ยงดู จนกินอิ่มเกินไปนะอาหารย่อยไม่ทันก็ตายใจสายใจที่มันกระวัดอยู่กับสุนัขเนี่ยมันคิดถึงสุนัข เกิดในครรภ์สุนัขเลยเห็นไหมตรงนี้อาสันกรรม กรรมเมื่อจวนจะตาย มันเป็นเหนี่ยวใจเอา แล้วก็เกิดเป็นสุนัขก็ ผูกพันอยู่กับพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็เลี้ยงดูมาแกก็พอเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าใจก็ผูกพัน เวลาถึงเวลาอาหารก็ไปเห่าเรียกพระปัจเจกพุทธเจ้าไปนำพระปัจเจกพุทธเจ้ามารับอาหารที่บ้านของ นายโคบาล จนบางครั้งว่าปัจเจกพุทธเจ้าท่านต้องการทดลองดูว่ามันมันจำแม่นหรือเปล่าลองเลี้ยวผิดเนี่ยมันมันไม่ยอม มันจะไปเห่าดักหน้าไว้แล้วก็ถ้าท่านไม่ยอมมาจะคาบจีวรดึงมัน ก็ผูกพันกันมาก ต่อมาพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยท่านเล่าว่าถึงคราวจะทำจีวรเราเย็บจีวรจีวรมันขาดเนี่ย จะต้องไปทำร่วมกับพระปัจเจกพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปอื่นที่ภูเขาคันธมาศ ท่านก็ได้พระแล้วท่านก็ไปทางอากาศ ไอ้สุนัขมันอาศัยความผูกพันเนี่ยมันมองส่งมันเห่าหอนส่ง พอท่านลับตามันก็ตายพอดี มันเกิดเป็นเทพบุตรเลยนะจากหมาเป็นเทวดาเลย แล้วก็เสียงกระซิบของท่านเนี่ยมันดังก้อง เราก็เรียกโคสกะคือโคศกนะครับพูดพูดถึงโคศก โคศกก็คือเสียงก้อง แล้วในการต่อมาเนี่ยมันก็บุญขนาดนี้บุญเห่าหอนผูกพันในพระปัจเจกพุทธเจ้ามันก็ไม่บุญไม่มากอะไรมันเป็นอาสันนกรรม จากนั้นท่านก็จุติ เทวดาก็จุติลงมาเกิดในครรภ์ของผู้หญิงโสเภณีทีนี้ก็ไปใหญ่เลย นะถูกทิ้งหกหกเจ็ดครั้งด้วยกันนะฮะ ถูกฆ่าเนี่ยหกเจ็ดครั้งด้วยกันแต่รอดมาได้ เพราะว่า ท่านเองไม่ได้มีเจตนาฆ่าลูก บาปกรรมนั้นจึงไม่ถึง แล้วก็ต่อมาก็กลายเป็นเศรษฐีอันนี้คือยกยกตัวอย่างให้เห็นว่าไอ้กรรมเล็กๆอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมัน ไม่มีกรรมอื่นมาให้ผลก็ให้ผลได้ แต่ให้ผลไม่แรงนะก็อยู่ไม่ได้นานหรอก ทีนี้กรรมอีกอย่างหนึ่งก็เป็นปุลกรรมคือกรรมที่มัน มันสะสมบ่อยๆสะสมบ่อยๆก็ทำมาเป็นปกติบางครั้งเนี่ย ท่านก็เรียกว่าเป็น เป็นอาจินนะปฏิบัตินะคือกรรมที่เราทำมาจนเป็นปกติ เมื่อไม่มีกรรมหนักให้ผลกรรมนี้ก็ก็ให้ผล แล้วก็บางทีก็ไม่มีกรรมอย่างอื่นเขาเรียกว่า กัตตตากรรมหรือกัตตวาปนกรรมกรรมสักแต่ว่าทำ นะไม่มีกรรมอื่นกรรมนี้ก็จะให้ผล ก็ ในกระบวนการของกรรม หรือถ้าเราสังเกตดูให้ดีแล้วก็พยายามเชื่อมโยงนะอย่าอย่าเห็นแก่ตัวอย่าหลอกตัวเอง กรรมมันจะให้ผลส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ผลในปัจจุบัน แล้วบางทีปัจจุบันเราเร็วๆนะฮะปัจจุบันเร็วๆไม่ใช่ปัจจุบันช้าๆแต่ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันต้อง เช่นสมมติว่าให้ทานเนี่ย ให้ทานที่ให้ผลในปัจจุบันมันจะต้องประกอบด้วย ด้วยสัมปทาคุณเลย สัมปทาคุณสี่ประการ คือหนึ่ง เจตนาสัมปทาเจตนาในก่อนให้ขณะให้หลังให้เนี่ย มันมากไปด้วยความศรัทธาเลื่อมใส แล้วก็ปัจจัยสัมปทาคือของที่นำมาให้นั้นเราได้มาในทางบริสุทธิ์ และวัตถุสัมปทาคือผู้รับเนี่ยเป็นพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือท่านรูปนั้นน่ะจะต้องออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆเรียกว่า คุณาติเรกสัมปทา ซึ่งจะบังเอิญขนาดนั้นเนี่ยมันหายาก เพราะในสมัยพุทธกาลก็มีอยู่เพียง เพียงเท่าไหร่หกท่านนะ แล้วก็ที่แปลกก็คือคนไม่รวย เป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยสามัญบางทีก็เป็นลูกจ้างเขาบางทีก็เป็นคนสวนบางทีก็เป็นคนจนอะไรอะไรเนี่ย เกิดท่านทำสุดจิตสุดใจของท่านนะแต่ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะท่านไม่มีอะไรให้มาก แต่ว่าใจเนี่ยท่านมากอย่างที่เราคุ้นๆเรื่องพราหมณ์จุเลกสาดกที่ถวายผ้าห่มคู่ห่มนะฮะ ห่มเก่าแล้วก็ห่มกันสองคนผัวเมียเวลาออกนอกบ้านก็มาห่ม ถวายบูชาธรรมแก่พระพุทธเจ้า ต่อพระพักตร์พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตื่นเต้นก็ยกย่อง ให้รางวัล ตั้งตัวเป็นก็เรียกว่าเป็นเครือบดีย่อมๆไปเลยในวันเดียว หรือว่านายสุมนมาลาการอย่างเงี้ยหรือว่าในปุณณธาตุ ปุณณธาตุนี่กลายเป็นเศรษฐีในวันเดียวเลย เพราะงั้นไอ้แนวตรงนี้มันเป็นแนวที่เราหาตัวอย่างศึกษายาก นอกจากว่าใช้ความเชื่อเอา คือองค์ประกอบขนาดนี้เราหาไม่ได้ในปัจจุบัน เพราะขนาดสมัยพุทธกาลพระหันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่นี่ยัง มีเจอได้แค่สี่องค์เท่านั้นแค่แค่หกท่านเท่านั้นเอง กรรมเหล่านี้เขาจะให้ผล ได้ในปัจจุบัน แล้วก็กรรมเหล่าอื่นก็เหมือนกันนะก็มีเป็นอันมากที่เราได้รับผลคือถ้าคิดเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เรียกว่า ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเราจะได้รับก่อน และกรรมต่อไปเนี่ย เขาก็เรียกว่า เป็นอุปปัชชเวทนียกรรม คือกรรมที่สนองผลในชาติที่สองคือชาติต่อไปหมายความเราทำชาตินี้มันเราจะได้รับในชาติหน้า เขาเวลาอธิบายในแนวพิธรรมเนี่ยเขาบอกว่า เป็นกรรมที่สำเร็จด้วยอำนาจแห่งเจตนาในวชนะ กรรมดวงที่เจ็ดคือชวนะในจิตจิตมันจะเกิดดับต่อกันไปเป็นแถว เจตนาในแต่ละขณะนี้มีอิทธิพลดังนั้น ทีนี้กรรมบางอย่างมันก็เรียกอปราปรเวทนียกรรมคือการกรรมที่ตามมาให้ผล ตามมาให้ผลในภพชาติต่อๆไปไอ้พวกนี้ว่ากันไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะสิ้นกระแสกรรม ก็อย่างที่บอกไว้ในวันก่อนว่าถ้าเรามองชีวิตเราจริงๆเนี่ย เรามีกรรมอยู่สามระดับ กรรมที่ให้ผลในชาตินี้กรรมให้ผลในชาติต่อไปกรรมให้ผลในชาติต่อๆไปซึ่งหมายความว่าถ้าเรานับย้อนไปข้างหน้าเนี่ย ย้อนย้อนหลังไปนะฮะสักสี่ห้าชาติหนึ่งเนี่ย เราเห็นว่ากรรมที่เราทำในชาติที่อะไรอะที่ ชาตินี้เป็นชาติที่หนึ่งนะสมมติว่าชาตินี้เป็นชาติที่หนึ่งชาติที่สองชาติที่สามสี่ห้าเนี่ยเป็นอปราปรเวทนียกรรมสำหรับชาตินี้ ทีนี้ชาติที่เราทำในชาติก่อนในชาตินี้ก็เป็นอุปปัชชเวทนียกรรมในชาตินี้ และกรรมที่เราทำในชาติปัจจุบันก็ให้ผลเราในชาติปัจจุบัน ผลในด้านจิตใจผลในด้านสังคมผลในด้านอารมณ์อันนั้นเราได้ได้รับทันทีเลยนะฮะ ผลในด้านสังคมเนี่ยอาจจะต้องให้ประจักษ์พยานเสียก่อนก็เราเห็นการทำแผนวัตถุกรรมอะไรต่างๆก็เห็นกันอยู่นะฮะ อันนี้ที่จริงเป็นผลกรรมที่เราได้รับจากสังคม แต่บอกแล้วว่าสังคมเนี่ยมันเอานิยายอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ นั้นขึ้นอยู่กับอารมณ์ และอารมณ์ในปัจจุบันเนี่ยอารมณ์สร้างกระแสสร้างอารมณ์ปลุกระดมอะไรต่างๆอารมณ์จ้างวานมันเยอะเลย เอานิยายไม่ค่อยได้ทั้งบวกทั้งลบ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไปมองที่วิญญูชนเนี่ยยกย่องหรือสรรเสริญ ส่วนคนพาลเนี่ยพูดก็ยากนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะพระพุทธเจ้ายังถูกด่าเลย นะอย่างที่ท่าน แต่งไว้เป็นคำกลอนว่านินทากาเลมันเทน้ำไม่ชอกช้ำเมื่อน้ำมีดมากรีดหินแม้องค์พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะพ้นคนนินทาอันนี้เขาก็ว่ากันไปก็ไม่รู้จะว่ายังไง ทีนี้ในแง่ของอารมณ์ในแง่ของความรู้สึกนะฮะอันนี้จะจะจะทั้งบวกทั้งลบเราเกิดขึ้นในก่อนก่อนก่อนทำขณะทำและหลังจะทำไปแล้วนี่จะอยู่ตลอด เพราะในแนวทางในท่านพูดถึงอปราปรเจตนาเนี่ยว่าเป็นความสำคัญเพราะว่าเรานึกถึงเนี่ยเราภาคภูมิใจ แต่ทำให้เห็นอย่างหนึ่งว่าทั่วโลกนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธเรา ศาสนิกในศาสนาทั่วโลก นิยมสร้างวัตถุ แต่ถามว่าทำไมล่ะ เพราะเห็นวัตถุแล้วเนี่ยเป็นอปราปรเจตนาเขา เขาจะเกิดปีติปราโมทย์มันเกิดบุญแก่เขา แต่ทุกครั้งที่มีการใช้สอย ปูชนียวัตถุไอ้ไอ้สถานที่เหล่านั้นน่ะนะฮะ เขาก็ได้บุญ อันนี้คือปกติธรรมดา แต่ว่าคนที่พูดเนี่ยที่จริงไม่ได้มองความจริงว่าถ้าเราร่ำรวยขึ้นมาเราเข้าใจกฎเกณฑ์ของบุญนี่เราก็เอาเหมือนกันนะนะ เราก็ทำชอบทำในด้านวัตถุเหมือนกัน เพราะเป็นอนุสรณ์เตือนใจลูกหลานเหลนเลื่ออะไรอะไรต่างๆเนี่ย แกได้สืบต่อสิ่งดีงามเหล่านั้นเอาไว้วัดนี้ปู่ย่าตายายสร้างมาพ่อแม่สร้างมาลูกก็สืบต่อหลานเหลนก็สืบต่อไป มันก็เป็นการดึงคนเข้าหาศาสนา โดยสำนึกภายในใจของคนเหล่านั้น ทีนี้กรรมอีกประเภทหนึ่งเนี่ย คือกรรมประเภทอปราปรเวทนียกรรมเนี่ยท่านบอกว่าเป็นกรรมที่สนองผลในชาติที่สาม ที่สามเป็นต้นไปนะฮะเป็นสามเป็นต้นไป มันเกิดขึ้นจาก ชวนกรรมดวงที่สองถึงดวงที่หก เพราะฉะนั้นก็แสดงว่า กรรมกรรมประเภทแรกเนี่ย มันมีพลานุภาพมากมันมีอานุภาพมาก แต่ว่า มันอยู่ที่ที่ชวนะดวงแรก จิตดวงแรกเกิดขึ้น ดวงที่สองก็เป็นกรรมประเภทหนึ่งดวงที่สามถึงที่เจ็ด ถึงที่หกนะฮะถึงที่หก ก็เป็นกรรมประเภทหนึ่ง ทีนี้กรรมอีกประเภทหนึ่งนี่เขาเรียกอโหสิกรรม คือกรรมที่สนองผลต่อไป กรรมที่ไม่สนองผลต่อไปนะฮะเพราะให้ผลแล้วหรือว่าไม่มีผู้จะรับผลก็มีสองนัยยะ เช่นว่า พระองคุลิมาเนี่ยท่านก็ทำกรรมอะไรไว้เยอะนะฮะ แต่พอดีท่านบรรลุมรรคผลไอ้ตอนบรรลุมรรคผลนี่ไม่ไม่พ้นกระแสกรรมนะกระแสกรรมในอดีตนี่ไม่พ้น แต่ตอนท่านนิพพานเนี่ยตอนท่านตายพูดง่ายว่าตอนท่านตายเนี่ยไม่มีชีวิตจะ รับผลของกรรม กรรมนั้นก็เป็นอโหสิกรรมไป ทีนี้จากหลักกรรมเหล่านี้เราจะเห็นว่ามันติดตาม ติดตามบุคคลไปที่ทรงแสดงไว้ใน พระธรรมบทนะฮะ พระธรรมบทคาถาแรกคาถาที่สองที่บอกว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จมาแต่ใจ นะถ้าใจคิดไม่ดี การพูดการทำก็จะไม่ดีตามไปแล้วผลจากการพูดการกระทำไม่ดีนี่จะติดตามบุคคลไป นะเหมือนล้อเกวียนที่ติดตามรอยเท้าโคไป ก็อาจจะอุปมาเหมือนสารพิษที่ติดตัวเราไปก็ได้นะ พอล้อเกวียนแบบนี้พูดกับเด็กยากนะฮะคือเด็กไม่เห็นเกวียน ทีนี้พอถึงบุญเนี่ยก็ส่งอุปมาว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จมาแต่ใจถ้าใจคิดดี นะการพูดก็ดีการทำก็ดีและผลก็สุจริตทางไตรทวารเนี่ย มันจะติดตามบุคคลไปเหมือนกับเงาที่ติดตามบุคคลไปในที่ต่างๆฉะนั้น เพราะชีวิตเราจึงเป็นกระบวนการของกรรม ที่เน้นย้ำเรื่องกรรมมาหลายวันเนี่ยเพราะว่า คือจากการสังเกตเราไปในที่ไหนนี่มันยุ่งแต่เรื่องกรรม คนจะตั้งแง่ตั้งมุมตั้งประเด็นเอากับเรื่องกรรมในมากมายเหลือเกินแล้วก็มีความสับสนในเรื่องของกรรม บางทีก็หลอกกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง นะสิ้นกระแสกรรมล้างผลกรรมอะไรต่ออะไรเนี่ย อะไรนะ ก็ใช้คำแปลกๆคือกรรมนี่ ไม่ให้เกิดผลได้ฮะโดยไม่ทำแต่นั้นเอง ถ้าทำไปแล้วเนี่ยเราปฏิเสธปฏิเสธผลไม่ได้หรอก แต่เพราะเราสับสนในกระบวนการของกรรม แล้วก็มองกรรมบางทีก็มองกรรมเป็นความชั่ว นะบางทีมองกรรมเป็นคล้ายๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะดลบันดาล ให้ให้คุณให้โทษอะไรต่ออะไรทำนองนั้นนะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าสังคมพุทธเรา ก็เป็น ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็ถือว่ามีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะฮะ แต่ก็จริงเรามีปัญหาเรื่องกรรมแล้วพอมีปัญหาเรื่องกรรมคนก็สับสนจิตใจมันก็ไหลไปตามกระแสของอารมณ์กระแสของกิเลส ก็ทำให้ คนเป็นอันมากเนี่ยไม่รับผิดชอบในกระบวนการของกรรม ทำให้เกิดอะไรขึ้นมาทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมทั้งหลายเนี่ย คืออาชญากรรมนี้จะลดลงไปได้โดยธรรมชาติเลยถ้ามนุษย์ได้สำนึกถึงกฎของกรรม เช่นที่ท่านประพันธ์ไว้เป็นคำกลอนใครไม่รู้นะแต่ว่าเพราะดี ท่านบอกว่าอันความผิดพลาดพลั้งทั้งหลายเล่าใช้ดวงดาวในท้องห้องเวหนมาเกี่ยวข้องพ้องผ่านบันดาลดล แท้จริงผลของกรรมเราทำเอง ปัญหาเศรษฐกิจก็ดีปัญหาสังคมก็ดีปัญหาการศึกษาก็ดีปัญหาอาชญากรรมก็ดีปัญหาโรคเอดส์โรคเกิดอะไรทั้งหมดนะฮะ มันก็เกิดขึ้นจากกรรมของเราเองคือเราไปทำเอง อย่างปัญหาโรคเอดส์ปัญหาเรื่องยาบ้าเนี่ยเป็นปัญหาที่ วิ่งเข้าไปหาเขา เป็นลักษณะแมลงเม่าที่บินเข้าหากองไฟ บางก่อนฟังข่าวตัวเลขโรคเอดส์แล้วก็สลดเนี่ย เพราะทั่วโลกปีที่แล้วเนี่ยตายเด็กนี่เฉพาะเด็กที่ติดโรคเอดส์เนี่ยตายไปห้าพันไม่ใช่ห้าแสนกว่า ผู้ใหญ่เนี่ยตายไปห้าล้านกว่าคน ตายด้วยโรคเอดส์ โรคเอดส์มันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากการสัมสอนทางเพศบรรเทาบรรยะบรรยังซะหน่อยได้ไหมล่ะ ควบคุมตัวเองควบคุมอารมณ์ควบคุมจิตใจ ผัวเดียวเมียเดียวแล้วก็ตรวจตาโรคกันให้ดี มันไม่ได้ผิดศีลอะไรนี่นะ ศีลข้อกาเมเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามการมีสามีภรรยาแต่ก็ห้ามการสัมสอนทางเพศแต่นั้นเอง นี่คือคืออะไรคือจิตใจนี่อ่อนแอแล้วก็ขาดความสำนึกรับผิดชอบในกฎของกรรม พอรับผิดชอบในกฎของกรรมมันก็ลากเลื่อนไหลไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องนำเสนออีกหลายแง่หลายมุมในกระบวนการของกรรมเพื่อ ก็ตอกย้ำมันนะ ตอกย้ำถึงปริยายของกรรมว่าพระพุทธศาสนาเป็นกรรมวาที เป็นกิริยาวาทีคือกล่าวการกระทำความดีและอกิริยาวาทีกล่าวการไม่กระทำความชั่วเป็นหลักการสำคัญ ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี